ฝันว่า แอดฉัตรขับรถขึ้นที่สูงใช่ไหม
ไม่เขาฝันว่าเขาขับไปกับผู้หญิงคนนึงใครไม่รู้
อ๋อ เขาไปกับผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นไปบนภูเขาสูงขับรถคันนี้
เหมือนว่า มายืมรถผมไปน่ะแล้วก็ไปด้วยกัน
มายืมรถ ถามว่าเลขมันบังเอิญหรือเปล่านี่คือไม่รู้นะผมก็ฝันคืนเดียวกันเนาะถือว่าคืนเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
นี่นะรถแอดฉัตร <laughs> ถามว่าบังเอิญหรือเปล่า
<laughs>
ก็
บังเอิญน่ะ
ไม่รู้นะบังเอิญหรือเปล่าในรถแอดฉัตร
แต่เมื่อกี้ลุงเขียนให้แบบอีกแบบหนึ่งเลยนะ
ก็ไม่รู้ผมเขียนไป ก็3กับ8ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ใครไม่ชอบก็ปิดตัวหนึ่ง ใครชอบโซนนี้ก็ปิดตัวหนึ่งง่ายๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ยากอ่ะ
หรือใครไม่ชอบชอบสองตัวก็ปิดสองตัว
ถ้าชอบแค่ 2ตัวก็เอาแค่นี้
<laughs> เออ
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจน
อันนี้คือแอดเก๋เจ้าทรัพย์ก็ฝันเมื่อคืน ฝันว่าขับรถคันนี้ขึ้นที่สูง สูงมากเลยว่างั้นเนาะ ไม่รู้ไปยังไงนะถือว่าตรงกันนะ ไม่รู้ใครจะเอาตัวไหนกันแล้วแต่นี่คือเล่าฝัน
เป็นแค่แนวทางฝันนะครับ
เป็นแนวทาง
ความฝันนะ
นะครับ
ลำดับที่หนึ่ง
นี่อาจารย์แม่ นะ
ขาดไม่ได้ทิ้งไม่ได้เกินไม่ได้
อาจารย์แม่นะครับเป็นตัวหลักเลยนะ
อย่าลืมนะจ๊ะนี่
ใคร ให้ดูนะนี่ให้ดูนะ ดูแล้วให้คิดด้วยนะ
ดูแล้วให้คิด ถ้าบอกว่าข้างบนลายตาเนี่ยไม่ต้องไปเอาเนี่ย
ถ้าข้างบนไม่ดูก็ได้ดูข้างล่างก็ได้ค่อนข้างจะโอเคนะ
ดูข้างล่างชัดๆ
ครับ
แต่งวดเมื่อกี้ลุงเอาแดงๆสองตัวเองนะ
ก็ ไม่รู้ว่านี่มันก็ ความคิดอยู่แวบๆอยู่ประมาณหนึ่งก็โอเคนะ ก็จะเอา2ตัวก็ เผื่อพ่วงไว้ <laughs> จะไม่ว่ากันหรอกว่าทีนี้ก็
เสือพ่วง
จะสังเกตอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปนิดๆเนาะ โดยที่ไม่ต้องพูดเนาะ
ครับ
สังเกตเอา
สังเกตเอานะ
คือก็น่าจะโอเคอยู่นะคือเราก็ไม่รู้ว่าจะถูกไม่ถูกหรอกแต่ว่าความรู้สึกมัน ก็มาเป็นบางครั้งอ่ะ จ้าได้3ตัวตรงๆนะคะก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ ถามว่า มีใครฝันมีอะไรหรือเปล่า
ออกตัวไปก่อน
เพราะว่า ทุกอย่างก็คือการคำนวณการค้นหา บวกกับเซนส์บวกกับหลายอย่าง ทีนี้ ก็เมื่อวานที่เราอ่านคอมเมนต์ก็มี ว่า FC ฝันเห็นผมแล้วก็ เห็นผมแล้วคนเยอะมากเลยเอา
เห็นที่แผงหรือที่บ้านครับ
ไม่รู้ไม่ได้ถามว่าเห็นที่ไหนก็ แปลกๆแล้วเลยถามอายุผมเท่าไหร่
ครับ
พ.ศ.เท่าไหร่ เนี่ยนะอายุพ.ศ.
อายุพศ อายุพศลุง
นะครับอายุพศนะจ๊ะ
2506
จะประมาณนี้นะครับ
กับ 58
และก่อนอื่นก็ถามว่ามีเรื่องอะไรจะเล่าก็มีอยู่นะ เมื่อคืนก็นอนไปอ่ะนอนก็ ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกก็นอนก็ชีวิตสองข้างแบบนี้ก็เลยคิดอยู่แต่ก็หลับ
คำเห็นสองข้างอีกแล้วครับท่านผู้ชม
คือหลับก็หลับไปเอาทำไมเป็นงี้แล้ว ลักษณะนี้เป็นยังไงเนาะเราต้องแยกว่าเราจะมองเป้าเลขถูกหรือผิดเขาบอกมาในตัว อาจจะมองตรงนี้ผิดตรงนี้ถูกคือเราไม่รู้อ่ะเขาจะบอก
แต่ถ้าถูกแล้วมันจะขึ้น2
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ <laughs> เหมือนงวดที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ ก็เลยคิดหนักว่าอะไรทีนี้ก็เลยหลับไป
ครับ
ประมาณสัก เกิน เที่ยงคืนไปแล้วแล้วก็กี่โมงเนาะจำไม่ได้แล้ว
ก็วันใหม่ละ
สะดุ้งตื่นเนาะ
ครับ
สะดุ้งตื่นเอ๊ะอะไรนะ ฝันแปลกนะเมื่อคืนนี้ฝันแปลกมากเลย ก็ตื่นขึ้นมาเอ้า ฝันว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ด้วยนะก็ดูที่ไลน์อ่ะ
ครับ
เขาบอกว่า FC ที่ซื้อ ฟังดีๆนะ FC ที่ซื้อออนไลน์กับผม
งวดนี้
คนที่อยู่เมืองนอกด้วย
แล้วส่งไปยัง
ส่งไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ว่าเป็นตามจริงก็เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อไปทำงานที่ต่างประเทศ
แต่ไปได้แฟนหรืออะไรอยู่ต่างประเทศนี่แหละ ฝันว่า FC คนนี้ ถูกรางวัลที่หนึ่งกับผม ในโทรศัพท์นะดูอะ
ครับ
เป็นไปได้หรือผมก็เลย ทำไมฝันนี้ผมก็จำตัวเลขได้ลางๆอยู่แต่จำได้อยู่แต่ยังไม่พูดหรอก แต่ก็อยู่ในที่ทีนี้ก็เลย ไปเปิด ไลน์ดูว่าเป็นเลขอะไร นะครับผมเปิด คือถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งจริงนะสมมติว่าความจริงผมว่ามันจะเป็นไปได้เลยนี่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ฝันเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นฝันนะ มันจะเป็นไปได้แล้วที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะคือในฝันนะนี่ ในฝันคือถูกแต่ว่า คือฝันมันจะแม่นขนาดนั้นแล้วเป็นไปได้เลยคือ
ใช่เหมือนละเมอไหม
เราไม่
ละเมอก็ไม่ได้แม่นนะ
ก็ทำนองเดียวกันนั่นแหละมันก็
<laughs>
ฝันเนาะทีนี้ FC คนนี้จะซื้อเลขแค่4ชุด
ประจำเลย
ก็บางทีก็10แล้วแต่งวดนี้ซื้อแค่4ชุด
ครับ
แล้วก็บังเอิญก็เกี่ยวพันอยู่ถือว่าเกี่ยวพันกับคนนี้อยู่ ความคิดเซนส์อะไรก็เกี่ยวพันกันก็เลย ผมไปดูไลน์ จะมีเลขลอตเตอรี่อยู่ ชุด2ใบ12ล้านอยู่4ชุด
ครับ
เราจะให้ดูว่า ตัวไหนเข้าเป้า ตัวไหนที่น่าสนใจไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ ให้ดูนะจ๊ะ
มีอยู่4ชุด
เลข4ชุดแล้วเรามาคิดว่าถ้าเป็นรางวัลที่1ชุดไหน ให้ดู
ชัดๆไหม
ชัดไหมตัวไหนใครชอบตัวไหน นะครับให้ดูนะ ฝันแปลกอะฝันว่า FC ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็นี่แหละที่เขาซื้อไปคือผมส่งให้เรียบร้อยแล้ว
อยู่ในกลุ่มก็ส่งไปแล้ว
ถ้าสมมติว่าฟุกฝันฟุก ฝันเกิดอาการฟุกขึ้นมาก็ รางวัลที่หนึ่งน่าจะอยู่ศรีสะเกษอำเภออุทุมพรนั่นนี่
ฟุกอีกแล้ว
<laughs> น่าจะเป็นที่อำเภออุทุมพรตำบลบ้านแต้ด้วยจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ชัดเหรอ เอาทีละแถบวะ
อันที่ละเลย
อันนี้มันเป็นเรื่องแล้วพอตื่นขึ้นมาจำได้ว่า FC คนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งผมจำตัวเลขได้อยู่ เป็นเลขหาบ เลขหามเลขหาบ แต่ในฝันอยู่แบบลางๆอ่ะแต่ว่าแกถูกรางวัลที่หนึ่งคนนี้อ่ะ
เป็นเลขหาบ
แต่ในฝันว่าเป็นเลขหาบนะแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกันก็อยู่ในนี้
เลขหาบเหรอถ้าเลขหาบมันสไตล์ไหน
หาวมันก็ ถ้าสมมติเราซื้อ688แล้วก็ซื้อ868
อ๋อ
ถ้าซื้อ06แล้วก็ซื้อ606สไตล์นี้เห็นไหมมันมาสองอย่างผมไปไม่เป็นเลย มาเขม่นสองอย่างแล้วผมไปไม่เป็นว่าไม่รู้เขาบอกอะไร
ถูกต้องแล้วจะฟุกอีกไหมงวดนี้
นะครับ ไม่รู้อันนี้แล้วแต่ฟ้ากำหนด
มาง่ายๆนะ
ทำไมไม่ชัดเนาะ เอาอีกรอบมึง836 406คู่แรก836 406เน้นสองรอบแล้วนั้นแต่ว่ากลับเลขเฉยๆ
มันปกติมันจะ25606
2506อันนี้1560เอาแบบนี้ก็เอาถ้าคนจะถูกยังไงก็ถูก
ครับ
ก็ชอบเนาะ
ขนาดเขาฝันได้2ตัวเขามาหาซื้อเขายังได้6ตัวเลย
มันดวงอยู่กับดวงบางทีก็
ครับ
ไอตัวที่เขาซื้อไปอาจจะกลับกับของเราก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ก็น่าจะมีเป้าอยู่ไม่
ก็ลองดูนะ
อันนี้คือฝันเป็นนำร่องเนาะ
อย่าไปเชื่อลุงป๋องเยอะนะ
ไม่ให้เชื่อนะคือถ้าชอบก็ลองดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป
<laughs> ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าตัวไหนมันเยอะเกินตาลายก็ฟังจากลุงปากลุงป๋องเลยก็ได้
ตาลาย ก็เอาแบบนั้นดีกว่าเนาะ
ง่ายดีสเต็ปฝันสั้นๆ
นะ FC ที่ซื้อลอตเตอรี่ประจำของผมนะถูกรางวัลที่หนึ่ง ผมก็เลยตื่นขึ้นมาผมก็รีบไปจดไว้ว่าคนนี้คนนี้ แต่ผมยังไม่ได้เปิดไลน์นะแต่ผมก็รู้ตัวเลขอยู่เพราะผมส่งให้เขา ก็เลยตื่นเช้ามาก็มาเช็คไลน์แล้วก็ถ่ายออกมา อ๋อใช่ใช่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
อืม
ก็จะมีเลขอยู่4ชุด ถ้าสมมติฝันผมมันจริงเนี่ยรางวัลที่หนึ่งอยู่ศรีสะเกษนะเนี่ย
ครับ
<laughs> พอผมส่งไปอ่ะนี่คือให้ดูนะเนี่ย เอาอีกรอบบางคน บางคนมาช้านะครับเพิ่งเข้ามา อ๋อฝันว่าบ้านอาจารย์ไฟไหม้โอ้ทำไมฝันหลายคนยัง มาอีกแล้ว
แสดงว่าตอนนั้นก็ระเบิดลง
งวดนั้นระเบิดลงงวดนี้
ไฟไหม้
<laughs> ไฟไหม้อะไรสักอย่างแล้วล่ะ
บ้านเลขที่
53 54จะบ้านเลขที่นะ
ครับอายุ
อายุ58
พ.ศ.เกิด
2506
จ้ะแค่นั้นละจ้ะ
ข้อมูลมีแค่นี้นะ
เป๊ะเดี๋ยวจะเขียน
ศรีเกตจังหวัดศรีสะเกษ
ไม่อยู่กับเราก็ได้บางคนก็ซื้อได้
พอผมส่งไปให้แล้ว <laughs> ในฝันผมคือว่าเขาถูกอ่ะรางวัลที่หนึ่งเลยอ่ะผมจนสะดุ้งตื่นเลย
ครับ
เอา FC คนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
ก็เหมือนว่าฝันเลขที่ออก
ฝันเลขที่ออก
ก็เหมือนพูดง่ายๆว่าลุงป๋องเห็นเลข6ตัวแล้วที่มันออกรางวัลที่1
จากประมาณนั้นละ
แต่ว่ามันอยู่ในแผงเซตนี่แหละ
แต่อยู่ข้างบนนะ <laughs> แต่อยู่ข้างบนนะอ๋อไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเรา
อยู่ข้างบนนะ ถ้าเป็นบังเอิญอ่ะ
จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งอยู่
ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะส่งลงในกลุ่ม
นะครับก็เข้าดูจะมีเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งอยู่ ให้ชัดๆสี่แถบที่ผมฝันว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับนี่
นะ ได้ครับได้ครับ
อืมผมชอบอยู่
ชุดละ 2 ใบนะจ๊ะ
ผมชอบอยู่ตัวนึง
ถ้าชอบตัวไหนเราก็ไปหาตามเขาดู
ชอบตัวไหนก็เซตไปนะครับเซตดูนะชัดไหมจ๊ะ แคปไว้นะครับแคปไว้แคปไว้
ชุดเขาพูดอะไรชุด
คือในฝันผมแต่เรื่องจริงคือผมส่งให้เขา4 ชุด แต่ฝันว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะคนนี้นะ
ครับ
ถ้าเป็นฝันเป็นจริงก็รางวัลที่หนึ่งอยู่จังหวัดศรีสะเกษ2 ใบแล้วล่ะ
ชุดอะไรเนี่ย
แต่ถ้ามา6ตัวอะไรจะเกิดขึ้นล่ะลุง
<laughs> ก็ไม่รู้ว่านี่คือฝัน คือฝันว่าอันนี้เรื่องจริงคือเราส่งไปให้เขาแล้ว
ครับ
ลอตเตอรี่ แต่ว่าตัวเลขที่ผมส่งไปนี่ผมจดออกมา จากที่ผม ส่งไลน์ให้เขาดูนะครับก็ลองดูนะเพราะว่านี่คือเรื่องฝัน ถูกไม่ถูกเราไม่รู้แต่ว่าเอาตามนี้
ล้วนๆเลย
<laughs> นะครับไม่รู้นะมาเชื่อรูปแบบมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> มันจะไม่มาเหมือนเดิม งวดแล้วก็ละเมอเนาะงวดนี้อาจแบบฝันนะเอา
ครับ
ฝันไม่รู้ฝันนะยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ลอง